ที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสฝึกฝน และปฏิบัติการแสดงราชวัลลภเริงระบำด้วยตนเองมาแล้วนั้น ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจ และซาบซึ้งเป็นอย่างดี ว่าทุกท่านต้องผ่านการฝึกด้วยความอดทน มุ่งมั่นมากเพียงใด ทั้งยังต้องมีระเบียบวินัยอย่างสูง ประกอบกับการใช้สมาธิและทักษะเป็นอย่างมาก จึงขอให้ทุกท่านมีความภาคภูมิใจที่ได้ผ่านการฝึกฝน จนบรรลุถึงความสำเร็จในวันนี้ และหวังว่าท่านจะนำประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกฝน การแสดงราชวัลลภเริงระบำนี้ ไปถ่ายทอดสู่ผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนนำไปประยุกต์ใช้ในภารกิจต่างๆของหน่วย เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ และประชาชนสืบไป